ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มคลิปนี้ครับ แม่ เดี๋ยวจะพาไปตีมินช่วงหัวค่ำเย็นๆ หัวน้ำสวยมากครับตามต่ำสองหลังใกล้ๆกันเลยครับ นี่มากันหลานครับ เบลอ่า ไม่ค่อย ได้ออกมาร่วมงานเท่าไหร่ตกปลาตอนนี้ ลักตกตะปลาเขาหมดไปแล้วไม่ได้ออกเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวไปดูครับว่า หัวน้ำนั้น จะใหญ่แค่ไหนครับมิน บ้านผมเรียกมินครับไปตามกันครับ อ่ะก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ สองหลังใกล้ๆกันเลยครับอีกหลังมันมันมันติดดินมาก ถ้าใครมีโอกาสได้ชมคลิปผมพ้นแล้วนะครับตรงป่าตรงหน้าเนี่ยผมเคย ผมได้ทำผมได้ทำคลิปลงไปแล้วคลิปนึงนะครับเดี๋ยวไปรุ่นหัวหน้ามัน ใหญ่มากครับ ไป เอาละ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ มินอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ใหญ่มากติดดินเลยไหมครับนี่นี่กลางจอเนี่ย แล้วอีกหลังนึงอีกหลังนะครับก็จะอยู่ต้นไม้นี้ แต่มันจะซูมไม่ถึงนะครับนู่น อยู่ประมาณ ตรงนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวจะตีรังต่ำก่อน นี่ครับรังต่ำ ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะครับ แล้วผมจะหาพิกัด ติดดินเลย นี่ฮะ โอ้โหสวยงามมากหัวน้ำรังนี้ เดี๋ยวตัดปลายก่อน ดูนะครับหัวน้ำ ตัดหญ้าให้มัน จับไว้ด้วยดิเออ จับกิ่งนี่ตัดนี่ที่มันนั่นอ่ะเออบังมันออกมาหัวน้ำสวยนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสวยจริง ตัดนั้นออกหมดก่อนเออเออมือจับมันนั่นแหละมาลานเบลครับ ลานนี้ ลานโชว์ในเมื่อเราฝึก นั่นเราตีปลาไปแล้วค่อยๆอะไร อย่าเพิ่งตัดนะ เราบอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับ
โดน
นะ
โดนด้วย
โดนด้วยอือค่อยๆตัดเต้ก็บอกอย่าให้มันกระเทือนมาก ครั้งแรกครับ ต้องฝึกไว้ อืม เดี๋ยวให้หลานใส่ตรงนี้ก่อนเอ้า ใส่แล้วก็อีกมือจับแบบตัดแบบไม่ให้สั่นมากเข้าใจไหมเดี๋ยว แล้วหัวน้ำสวยอยู่นะครับเห็นไหม พอนะครับเอาตัดไปเร็ว จับจับ จับแบบ ไม่ใช่จับหลังนี่หนูหนูจับหลังแบบ เออแล้วก็ไม่ให้มันสั่นมากที่สุดอะ อย่างนั้นที่เดี๋ยวก็ล่วงเองตัดอย่างนั้นอะเอออีกมือจับหลังไว้ เออได้ขัดแล้วนะ ระวังอย่าให้หลังร่วงนะเออประคองมา จะขูดหัวน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งตัดนี่ก่อน จับไว้นะจับไว้ก่อนเออ หลังแก่นะครับ หลังเนี้ย อ่าอุ้ยสั่นนิดนึงนะครับนี่ครับ เบลครับผม หน้าเหย่ได้นะเงยหน้าไปดิ เห็นว่าบินตอมโอ้โห นี่ครับดูหัวน้ำไล่เตี้ย โอ้โหหมัวจะเล่นกับเสือก่อน ก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่า อือหือสงสารนาตะกวยอะไรตอนเนี้ย มันต้องมีควันนะครับไอ้พวกนี้ถ้าไม่มีควัน มันแย่นะครับมัน ให้ยังไงก็ช่างครับถือไว้ก่อน สวยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขย่าตัวออก นี่นะครับ ปาดตัวออกนี่เลยครับ แต่หัวน้ำสวยนะ ดูนี่ สวยมาก แต่รังมันตอนแรกผมคิดว่า น่าจะพอได้แต่เห็นแล้วมันต่อตูดออกมา เดี๋ยวไปดูรังบนอีกหลังครับ ดูนี่ครับหัวน้ำปิดตาเลย ยอด ถูกไหม ไปเช็คด้วยอ่ะ หนูๆน้องๆถ้าดูอยู่ก็เนี่ยเรื่องไฟนี่ครับหน้าแรงด้วยหน้านี้ระวังให้ดี ลูกไฟร่วงขึ้นมา ดับยักษ์นะครับกาดแรงด้วย ตัดออกก่อน เห็นไหมฮะสวยนะครับ หัวน้ำโอ้โห แจ่มโบ๊ะ อีกหลังอยู่บนหัวผมนี่แหละครับ ต้น ต้นอะไรวะเนี่ยเราต้นค้าง โอเคออกหมดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวให้ลานเธอแบบเต็มๆได้ดูว่าความใหญ่ของมันนะครับ แค่ไหน นี่ครับอือหือ ดูหัวน้ำครับ ติดตาลายเตี้ย โอเคครับเดี๋ยวไปชมหลังต่อไปกัน ขอบคุณครับฝากกดติดตามทางเพจ เจ ดี แม็ก ไม่เอกด้วยแล้วก็ทางช่อง YouTube ของ เจ ดี แม็ก ไม่เอกครับผมจวดจับเอาละครับหลังที่สองได้มาแล้วหูหลังนี้หัวน้ำใหญ่มาก หลังกำลังกินเลยนะครับพอดีที่ขึ้นไปตีมัน ขึ้นยากแล้วก็ ที่ก้อกล้องไม่มีนะครับก็เลย ไม่ได้เอาไปเดี๋ยวดิเมื่อยนะ อ่ะ
โคตรนะ
โอ้ คู่นี้แบบแบะแบะคู่นี้ สองหลังอะดูครับหัวน้ำคนละเรื่องเลยนะครับ ดูหัวน้ำหลังแรก ดูหลังนี้โอ้โห โอเคครับ จบคลิปนี้ครับแน่นอน ขอบคุณด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวมี น้องบอกว่าเจอผึ้งอีกแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปดูผลงานผึ้งกันนะครับคลิปหน้าขอบคุณครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หนุ่มเบลครับ โสดครับผม